มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเองด้วยอุปกรณ์ 20 บาท นะครับ ลูกบล็อกมา แล้วก็ใช้การถีบนะครับ เพราะมันแน่นมากต้องใช้ถีบอย่างเดียวถึงจะออก ถีบไปเลยครับอันนี้ถอดแล้ว ใช้ลูกคลิกเหมือนกัน แล้วก็ต่อด้ามแป๊บ ขันเอาเพราะว่าตัวถ่ายด้านล่างไขออกง่าย ทำคนเดียวได้เลย เด่นออกแล้วก็เอาน็อตไปทำความสะอาด ซื้อแหวนรองมาใหม่ นะครับ แหวนทอง